สวัสดีครับวันนี้ผมช่อง Eoirndaime Channel นะครับ คือ มันเรื่องที่เศร้า มันเรื่องน่าเศร้า คอมของผมมันหน้าจอขาวแล้วทุกคน มันถึงเวลาแล้วเว้ยที่เราซื้อคอมใหม่แต่มันติดอย่างเดียวเลย เงินอยู่กับเมียเมียเมีย ไอ้ตังเก็บของผมนี่ก็หมดแล้วล่ะไม่มีเหลืออะไรแล้วอยู่ในรถ
เหลือเหลือเหลือ
ไม่พูดเราคุยกันแล้วว่าเราจะไม่พูดมีในรถ
เหลือ
ในกรอบรูป หมดไม่เหลืออะไรแล้วเนี่ย
มันมี
แอบไปตรงเนี้ย ก็ไม่มีแล้ว ไม่มีตังค์เหลือที่จะแอบแล้ว
พี่พี่เอากุญแจรถพี่ไปไขเกะหน้า
เราจะไม่พูดเรื่องนี้กัน ไม่เอาน้องป้าเดี๋ยวเรา ไม่เอานะไม่ต้องพูดเดี๋ยวเราจะไปขอเองกัน
ให้ให้ผมบอกว่าอะไรวะ
ไม่ต้องพูดพอแล้ว มาเดี๋ยวเราไม่ไม่ต้องพูดแล้วพอแล้ว
เออได้ได้
เดี๋ยวเราไปไปขอเอิญกัน
อะไร อะไรที่รัก อะไรของเธอเนี่ย
แฟน
ไม่ต้องมายุ่ง
แฟน
ออกไปทั้งพ่อพ้องลูกเลย
อะไรยังไม่ทำอะไรเลยแฟน
จะทำงาน
มันถึงเวลาแล้ว
ถึงเวลาที่เราต้องเลิกกันเหรอ
ไม่ใช่ มันถึงเวลาที่ต้องซื้อคอมใหม่ได้แล้ว
ถึงเวลาอะไรที่รักคอมเธอก็ใช้ได้ แล้วก็เพิ่งซื้อไม่นานเอง
โอ้โหเขาไม่ได้ เขาซื้อไปตั้งสามปีแล้วนะ
สามปีอะไรคิว มันแป๊บเดียวเองสองปีเองมั้ง รายงานมันก็ใช้ได้ทำไมเธอไม่รู้จักประหยัด
อยากดูไหมอยากดูไหม
ทำไมฟุ่มเฟือยตลอดเลยอ่ะมีแต่ฟุ่มเฟือยฟุ่มเฟือยบางงานก็มันดมกูอยู่นี่แหละ
มันฟุ่มเฟือยตรงไหนเขาซื้อมาเขาทำงานเขาไม่ได้เล่นเกมเลยไม่
เล่นเกมส่วนใหญ่เลย
ก็มันคือเวลา พักผ่อน
ไม่ต้องเลยคิวชอบอ้างไปขอเงินแม่นู่น
อ๋อเงินแม่อะไรเงินเหลือเอิญแหมขอแม่
อะไร เงินก็อยู่กับเขาเขารู้แต่เธอไม่รู้จักประหยัดตังค์อ่ะ
ประหยั ดไอ้โบ้พ่อขอตังค์หน่อยดิไปเอาโบ้ไปขายไปโบ้ไปขายไปโบ้ไปขอตังค์หน่อยดิ
ไปเธอไปไปไปเขาจะทำงาน
ดื้อ โอ้ทำงานอะไรขอตังค์หน่อยไม่ได้หรอ
มันจะเอาเท่าไหร่
เขาอาจจะได้เท่าไหร่รู้ไหม
เท่าไหร่
ขอเอาไม่เยอะหรอก
เท่าไหร่
เขา
หนึ่งหมื่น
เขาส่ง
เอา
หนึ่งแสน
หนึ่งแสน คิวหนึ่งแสนหนึ่งแสนหนึ่งแสนมึงก็นี่มึงไม่ใช่น้องน้อยนะที่รักเธอคิดอะไรอยู่อันนี้กับบอย
แค่หนึ่งแสนเอง หนึ่งเองนะเออ
เอง เธอเธอไม่เข้าใจเศรษฐกิจของโควิดตอนนี้หรอ
มันไม่มีโควิดเด้
ว่าคำว่า
อ
ไม่ช่วงนี้ใครก็ลำบาก
ใครเขาจะไปเล่น ใครเขาจะเล่นคอมอยู่ข้างนอกบ้านอ่ะ
อยากโดนสักป้าบไหมคิวอยากโดนสักป้าบไหม
โอ้ขอหน่อย
ไม่คือไม่
ขอหน่อย
ไปขอแม่ไปลองขอแม่ ไป
ขอแม่กูจะให้หรือเปล่าวะ ขอแม่ก็ได้วะ แม่
มีอะไรอะลูกฮะ อะไร
ขอตังค์หน่อย
ตังเอาไปทำอะไร
ซื้อคอม
คอมเอ้า แล้วเอิญเขาไม่ว่าเอาไปเหรอ
มันไม่ได้ว่าคิวหรอกมันบอกว่าให้ซื้อได้เลย
ไม่คือไม่
มันบอกอย่างเงี้ยบอกให้ซื้อได้เลยเออ
แน่ใจแน่ใจ
ใช่ไหม
แหม
นะมันบอกว่าซื้อได้เลย
ใช่เหรอ พี่เอิญบอกอย่างนั้น
ซื้อได้เลย
ฮะ ฮะบอกอย่างนั้นจริงเหรอลูก
ใช่ มันบอกว่าไม่กี่บาทหรอกมันเอาบอกว่าบอกว่าไม่ต้องเอาแพงหรอกเอาสักแสนหนึ่งก็พอ
เอ้ย อุ้ยแสนเลยเหรอลูกไม่ไม่ไม่เยอะเลยเหรอแสนนึงอะลูกฮะ
จะซื้อคอมซื้ออะไร
ซื้อคอมซื้อคอม
คอมอะไรฮะคอมอะไรทำไมมันเยอะจังเลยอะลูก
ใช่ คอมโอ้ยเอามาทำงานไง
ฮะเอ้ยไอ้ไอ้รถคอมเก่าเราจะไปทำอะไรมันล่ะ
คอมเก่ามันพังแล้วมันใช้ไม่ได้
พังพังตรงไหนอะลูกแม่ก็ยังเห็นใช้อยู่ทุกวันทุกวันอยู่มันพังตรงไหนอะลูก
ก็ ใช่ไหมพังนะ
ใช่ครับใช่
พังหรือยัง
มันพังแล้ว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 
พัง พังแล้ว พังแล้วแม่
นะขอตั้งหน่อยแสนนึง
เออไม่ได้หรอกลูกมันแพงไปเปล่าแสนนึงอะลูกใครเขาจะมี
เออยังบอกอยู่ว่าถูกๆไม่
ไม่คือไม่
ใครเขาจะมีเงินมาให้เยอะขนาดนั้นนะลูก
โอ
แล้ว นะ
้
เดือนหนึ่งหาได้เท่าไหร่อะลูก
เดือนนึงหาได้สิบล้าน
นี่สิบล้านเนี่ย
รวยเนาะ
ของมันเหลือไงหนึ่งแสนของเหลืออะไร
รวยรวย
ไม่เอาลูกเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนให้คอมคอมมันก็ใช้ได้อยู่ลูกเก็บไว้ก่อนนะ
เงี้ย เออเออเออ
เออเดี๋ยวค่อย เดี๋ยวค่อยเอาลูกเดี๋ยวค่อยเอาอย่าเพิ่งงอนแงอย่างนี้สิลูกเออ
ไม่มีใครเข้าใจเลยมันเป็นยังไงไม่ได้แล้ว
นะ เข้าใจดิคอมมันก็ยังแม่เห็นแล้วก็ยังพากันใช้ทุกวันทุกวันอยู่ลูกนะเดี๋ยวเก็บตังค์ให้ได้เยอะกว่านี้ก่อนให้แม่เห็นว่าให้ตังค์แม่เยอะๆกว่านี้ก่อน
ให้ตังค์แม่เยอะเยอะกว่านี้ก่อน
โอเคโอเคโอเค
นะโอเคนะเออ
เอิญ แม่ไม่ให้
หรอ
แม่ไม่ให้ไม่เชื่อมาดูคอมมาไม่เชื่อนะ
โทรโทรอะไรก็จะซื้อจะซื้ออย่างเดียว
ไปดูคอม
เดือนนี้เธอซื้อไปเท่าไหร่แล้วเธอไม่นึกเลยอ่ะ
เขาไม่ได้ซื้อเลย ไม่ได้ซื้อเลย อ่ะนั่งนั่งลงนั่งลงถ้าไม่เชื่อเขาน่ะ
หาเรื่องอ่ะ
ตัดต่อมาดิดิโอ้มานี่ โอ้มานี่
ว่าไงพี่
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงบอกมันดิ
มันใช้ไม่ได้ดิเดียวแต่หมุนติ้วๆอยู่เนี่ย
เนี่ยมันติ้วติ้วดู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 หน้าจอขาวขนาดเนี้ยอ่ะดูไม่เชื่อนะ
YouTube มันเป็น YouTube
ไม่ใช่ YouTube YouTube อะไร
YouTube เน็ตค้าง
ไหนอ่ะดู YouTube หน่อยมีไอคอน YouTube ไหม
YouTube เน็ตค้างมันมี
มันเน็ตค้างอะไรมันนี่โปรแกรมตัดต่อ
แล้วเธอทำยังไงให้มันค้างแบบนี้ไอคิว
เอ้า ก็มันค้างให้ทำยังไงก็มันค้างไง
ฮะ ที่รักที่รักเขาว่ามันเปลืองเงินอ่ะช่วงนี้มันก็เป็นช่วงที่เศรษฐกิจไม่ดีเก็บเงินได้ก็เก็บก่อน
ไม่แต่แต่ตังค์มันเหลือก็เลยใช้ใช้ไปอะไรเงี้ย
ตังเหลือใช่ไหม ตังเหลืออะไร
ตังค์มันเหลือไม่กี่บาท
เออตังเหลือไม่กี่บาทเออไม่ให้ ก็ไม่ให้ไง
เอา จะไปก็ไปอย่างนี้เลยเหรอ
อ่ะมึงเก็บห้องให้เรียบร้อย
เฮ้ย มีแวว
เฮ้ย
อยู่ห้องเรียบร้อยจะซื้อให้เขาใช่ไหม
อ่ะ ใช่แต่ถ้าเก็บไม่ได้เก็บไม่สะอาดเก็บไม่ดีก็ไม่ซื้อ
แล้วเขาถามเนี่ยมันสะอาดอยู่แล้วเนี่ยมันสกปรกตรงไหน
เธอ เธอต้องเอาโต๊ะคอมมาวางไว้ตรงกลางพื้นที่มันมีไม่พอนะคิวคิวมันจะวางมุมมุมมุมแล้วอีกเครื่องนึงจะไปวางไว้ไหนหนึ่งสองสามเครื่องมันต้องมีสามเครื่องนะหนึ่งสองสามสามเครื่องที่จะวางได้ตอนนี้มันมีแค่สองเครื่องเองเธอจะวางไว้ตรงไหนบ้างเธอหัดคิดนิดนึงต้องเธอต้องเอามาวางไว้ตรงกลางถ้าวางไว้ตรงกลางมันก็จะได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกวางได้ตั้งหกเครื่องเลยนะคิวความเป็นจริงอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พูดช้าๆก็ได้เขาฟังไม่ทัน แบบประมาณว่าให้จัดโต๊ะว่างั้น
เออ มันก็ต้องจัดโต๊ะใหม่คิวหนึ่งสองสามสี่ถ้าถ้าเธอจัดไม่เรียบร้อยทำไม่ดีไม่ต้องซื้อมันเปลืองเงินเงินหนาหัดเก็บบ้างไม่ใช่เห็นเงินเป็นเงินอยากได้นั่นอยากได้นี่ตัวเองก็อยากได้รถตัวเองก็อยากได้คอมมึงอ่ะมีแต่กิเลสอยู่ในสมองหัดคิดหัดประหยัดหน่อยเหอะมีความคิดอะไรเยอะแยะมากมายนะอยากซื้อนั่นซื้อนี่แต่ไม่เคยที่จะมีความคิดที่จะแบบว่าเก็บบ้างทำธุรกิจทำนั่นทำนี่ขยายตัวเองหน่อยอยากให้ดิดูใช่ไหมลัมโบ้
เรียกมันมาทำไมวะ กูเรียกมาดุชัดๆ มันเดือดสูงใช่ไหมดู เฮ้ย พอวันจะกล้าตังค์มันเหลืออยู่แล้วอะน้อง
ใช่หยุดในเกมแล้วเหรอ
ไม่ต้องพูดดีกว่าไม่เป็นไรเออไม่ให้ไม่เป็นไรแม่ผมไม่ให้ไม่เป็นไรผมมีเงินเก็บทุกคนจำได้ไหมสองแสนตอนนั้นที่ผมไปซื้อบิ๊กไบค์ตอนนั้นแต่ผมไม่ได้ซื้อจริงๆผมมีเงินอยู่ตรงนั้นกลัวอะไร ถ้าไม่เชื่อนะว่าสภาพคอมมันแย่สักแค่ไหนนะดูดูเปิดฝากระโปรงด้วยเนี่ยเพื่อระบายความร้อนได้ดีที่สุดคือทำทุกอย่างแล้วอะทำทุกอย่างแล้วเพื่อให้ทำงานได้ดีเดี๋ยวเราวันนี้เราแอบเอิญไปซื้อคอม ใหม่กันเว้ยผมตั้งไว้สัก ไม่กี่บาทหรอกถูกไม่แพงไม่แพง คือมาทำงานคิดคิดอะไรเยอะแยะไม่เล่นเกม ไม่แต่ตอนนั้นผมก็ จี ที เอ ก็สนุก โบ อย่าบอกแม่นะลูกว่าพ่อจะไปซื้อคอมใหม่อ่ะอย่าบอกแม่นะ
อย่าบอกนะอย่าบอกนะ
เข้าใจไหมเงียบๆนะห้ามพูดนะ
ไปอ่ะไปไหนกัน
ฮะ
ไปไหนกันล่ะลูก
ไปไหน
อ๋อจะไปซื้ออะไรกินข้างนอกเฉย
แล้วทำไมต้องไปตั้งสามคนนะ
ฮะ
ไปทำไมสามคน
เฮ้ยไปซื้อของกินไงข้างนอกอ่ะ
แม่ไปด้วยได้ไหมลูก
เร็วมา อ๋อ เร็วไหม โอเคครับตอนนี้ทุกคนเราถึงร้านคอมแล้ว นี่ I have ซี พี ยู ไป เดี๋ยวเราเข้าไปจัดสเปคคอมกันดีกว่า
อ่า
มาจัดสเปคคอม
ครับผมไปใช้งานด้านไหนครับ
เอาเป็นตัดต่อ
ตัดต่อนะครับ
เล่นเกมมาได้
ถ้า ตัดต่อด้วยเล่นเกมด้วยอันนี้เดี๋ยว
ใช่
แนะนำเป็นประมาณ ไอ ห้า แล้วกันครับ
ไอห้าเนาะ
ครับผมก็จะเป็นสเปคประมาณนี้นะครับ
อืม
จะเป็นตัว ไอ ห้า สิบสี่ร้อย เอฟ แล้วก็เมนบอร์ดก็ไม่ต้องสูงอะไรมากครับเป็น เอช สี่หนึ่งศูนย์ ก็โอเค
เคสนี้ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ยทุกคนเนี่ยผมว่าจะซื้อไปให้เอิญอ่ะ น่ารักมุ้งมิ้งซะเหลือเกิน <sighs> ก็นอนรอแบบ ฮัลโหลครับ
คิวคิว
ครับ
คิวได้บัตร เอ ที เอ็ม เงินไปปะ
ใช่เอาไป
ฮะ
ใช่ทำไมหรอ
คือเมื่อกี้มันมีข้อความมันเด้งว่ามีคนกดเงินไปแสนนึงอะ
แสนนึงเลยเหรอ บ้าใครก็จะไปกดเยอะขนาดนั้น
ไหมเธอได้กดไปไหม
เขาไม่ได้กด
แล้วหมาที่ไหนกดเธอเธอบอกว่าเธอเอาบัตร
หมาที่ไหน
เอ ที เอ็ม ไปก็แปลว่าเธอเป็นคนเอาไปถูกปะ
อืมเปล่า
คิวดีๆ
เขาไม่ได้กดนะ
เงินหนึ่งแสนเลยนะคิว
หนึ่งแสนอะไรมั่ว
ตลกไหมคิวพูดมา
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ได้เอาไปไหม ไอ้นี่คิว
ไม่รู
ไม่รู้จักสะสมไม่รู้จักเก็บเงินไอ้เก็บบัตร
้
เอ ที เอ็ม ดีๆไม่มีความรับผิดชอบเอาซะเลยคิวเนี่ย คราวหน้าไม่ให้โทรเลย
พอบ้านใจกล้าปะตัดสายทิ้ง ระดับนี้แล้ว ดูดูดู ไง ไม่สนครับผมก็จะซื้อ ใครบอกว่าซื้อเป็นแสนเปลืองไม่ซื้อหรอกจริงผมซื้อเป็นสองสามแสนน่ะคือของมันเหลือไง นี่ครับทุกคนผมก็ซื้อคอมเรียบร้อยแล้วนี่คือคอมของเราเอง นี่ไฮไลท์เว้ย มีข้าวแจกข้าว พี่เปาแจกข้าวอ่ะ อันนี้คือเป็นกล่องนี่คือของแถมจากไอแฮปให้ผม นี่ไง มีไฟแล้วก็มีหมอนแล้วก็อะไรวะแล้วก็มีแผ่นรองเมาส์เฮ้ยไม่ใช่แผ่นรองเมาส์เสื้อขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวเราไปเซอร์ไพรส์กันดีกว่าไป ป่าครับตอนนี้ผมก็ถึงบ้านแล้วเดี๋ยวเราขนของไปข้างในกัน ไปทุกคน ไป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 ประตูประตู โอเค แล้วเรา แล้วเราจะตัดเสร็จไหนดีวะ
ก็ต้องย้ายโต๊ะ
ต้องย้ายโต๊ะเหรอ โอเค
นั่นแหละ โอเค พี่ไปแล้วนะ
ไปไหนช่วยก่อน
กลับแล้ว
เฮ้ย
ไปแล้ว
พูดเป็นเล่นเฮ้ยไอ้อย่าทิ้งพี่อย่างนี้ดิ
ไปแล้ว ไปแล้วไป
อ้าวเฮ้ย
ไม่รู้ไม่รู้ผมไม่รู้ผมไม่เกี่ยว
เฮ้ยช่วยเพื่อน แม่งเอ้ย กูอยู่คนเดียวแล้วไง เตรียมโดนรับชะตากรรมได้เลย นี่นี่เดี๋ยวผมแกะให้ดู ว้าวนี่คอมของเรา ว้าวสวยปะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราประกอบกันเลยนะครับเดี๋ยวผมประกอบแป๊บนึงว่าจะผมให้ดูสีเป็นยังไง ไปเดี๋ยวเราประกอบกันเลย เรามาดูคอมกันนี่มีไฟตอนแรกตอนแรกไม่มีตอนแรกไม่มีไฟนะผมเพิ่มไฟไปมันจะได้ไม่ดูโล่งๆสวยมีไฟข้างล่าง ธรรมดาที่ไหนวะเดี๋ยวเราไปเซอร์ไพรส์เอิญกัน
โอ้ยคิวคิวทำแบบอะไรเนี่ย
รับตารับตา
เธอเอาอีกแล้วคิวเอาอีกแล้ว
เดี๋ยวมาเร็วๆ
คิวชอบทำแบบนี้อีกแล้วเขาไม่เข้าใจเลยเขาจะตกบันได
ดูก่อน มาไม่มีบันไดบ้านเราไม่มีบันไดบ้านเราชั้นเดียว
คิวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นเตะเตะปูนเตะปูนเตะดอกไม้
เออมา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 
เดี๋ยวคิว
มามาเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลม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 
ไม่ล้มอยู่ในห้อง
เดี๋ยว
เต็มตัวนะ
โอ้ยกูเครียดอยู่คิวเอ้ย
เต็มตัวนะ
โอ้ยปวดหัวหน้ามืดแล้วเนี่ย เห็นไหมหน้ามืดแล้วหน้ามืดหน้ามืดหน้ามืด
โอ้ยเอาดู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 
ก็คำเนี่ย
นี่
ฮะ
ดูนู้น
อะไรเนี่ย
เฮ้ย เอ้า
คิว
ขาก่อน โอ้ยเขาเจ็บนะ
คืออะไรอ่ะคิว
คอมไงเห็นเป็นอะไรล่ะ
มันใช่ไหมคิวคิวอยู่เอิญบอกแล้วไงว่าเอิญยังไม่อนุญาตอย่าว่านะเงินที่เอิญหายเป็นแสนๆเธอเอามาซื้อคงซื้อคอมแบบนี้เธอไม่รู้จักขอเลยอ่ะทำไมเธอเป็นคนอย่างเงี้ยเขาเขารู้นะว่าทำงานหาเงินช่วยกันมันก็ต้องรู้จักอะแบบว่าเป็นเงินจ่ายซื้อนั่นซื้อนี่แต่
รางวัลชีวิต
รางวัลชีวิตแต่เธอไม่ได้ไม่ขอไม่ได้ถามเขาสักนิดไง
ไม่ไม่ไม่ใช่รางวัลชีวิตเขาเอามาทำงานนี่นี่คอมเก่ายังอยู่คอมเก่ายังอยู่เหมือนเดิม
ที่รักเขาโกรธนะ
โกรธอะไร
โกรธจริงๆทำแบบนี้เขาโกรธมากเธอไม่ขอเธอไม่ขอเธอไม่บอกเขา
เขาขอแล้วเฮ้ยดูสวยไหมสวยไหมดูดู
เธอไม่ขอเลยไม่ขอสักนิดหน่อยคิว
โอ้ ขอแล้วอ่ะก่อนก่อนก่อน
มันไม่น่านะ แต่ว่านะมึงซื้อราคา มึงแสนอีกเหรอคิวดีๆคิว ฮะ
เอ้ยนี่ประเดิมประเดิมหน่อยประเดิมประเดิม
มึงตัดดอมอะไรเล่า
ประเดิมนี่ไงประเดิม
ที่หลังอ่ะที่หลังเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
เอาแล้วพูดทำไม
โหยหาความรักความเมตตา หิวความ
พูดทำไม
ทำไมที่รักไม่ขอเขาก่อนให้เขารู้สักนิดนึง เรื่องเงินเงินดองดองที่รักบอกเขาหน่อยแล้วทีนี้กูไปแจ้งความแล้ว
แจ้งอะไรไม่ได้แจ้ง
เขาไปแจ้งเอิญไปแจ้งมาแล้ว
ไม่แจ้งอะไร
ไปแจ้งความ
แจ้งความทำไม
ก็คิดว่าตังหายที่ตังหายเป็นแสนเธอไม่มีความรู้สึกอะไรเลยอ่ะ
อ๋อ ไม่ได้ตังหายไปซื้อคอม
ที่เราไม่ขอ
อ๋อ
แสนหนึ่งคิวได้อะไรบ้างคิวคิวได้แต่อันนี้เหรอสมองอันนี้เหรอสมองอันนี้เหรอ
เอ้ย มีอย่างหนึ่ง
คิว
แสนหนึ่งแถมข้าวนะ เอาครับคุณได้ของแถมจากฉันเองไอ้เอ้า เอาเขาอุตส่าห์แถมข้าวมาเลยนะเนี่ย
คิวตลกเหรอ
ตอนแรกก็จะแถมมาม่าแล้วจริงอ่ะ
ที่เราตลกเหรอ
ก็เอาไปกินไงตอนที่จะตั้งเราที่ไม่มีเงิน
แล้วทีเนี้ยมันจะเร็วเหรอทีเนี้ย
โอ้โห
โอ้ยคิว
เขาเสื้อผ้า
เห็นแล้วเป็นท้องเอิญเอาเงินหนึ่งแสนไปให้พ่อกับแม่ไม่ดีกว่าเหรอ
อะไร
พี่หรอนี่หรอ ทำไมไม่ปรึกษาเลยเป็นแบบนี้อีกแล้วเธอทำอะไรไม่ชอบปรึกษาเขาเขาโกรธแล้ว
เขาทำอะไรผิดอ่ะ
ก็เธอไม่ขอเงินเขาอ่ะ
อุ้ย แต่เขาจะบอกให้นะมีไฟด้วยดูสีชมพู ดูดู
สีชมพูอะไรสีม่วง
เอาเปลี่ยนให้สักนี่ดู เปลี่ยนตรงนี้
นะ
ไง
เปลี่ยนไฟได้ด้วย
อ่ะเปลี่ยนไฟสิ อันนั้นนั่นนี่ ปิดไฟเป็นไง สวยไหม เป็นไงสวยไหมชอบป่ะ โอ้ออกจะสวยเวลาเขาทำ
แล้วอันนี้ล่ะ
อ๋ออันนี้ก็ของแถม ของแถม
เธอชอบทำแบบนี้เขาไม่รักไม่รักไม่รัก
เอาก็ เขาอยากได้เขาขอตั้งนานเขาใช้เครื่องเนี้ย
แต่เธอแอบไงเธอเธอแอบซื้อ
เขาไม่ได้แอบซื้อเขาไปซื้อเลย
ก็เขาบอกว่าให้จัด
เขาไม่ได้แอบ
ฟังเขาก่อนเขาบอกว่าให้จัดห้องก่อนเขาถึงจะอนุญาต
เอา นี่ไงห้องจัดแล้วเนี่ยสะอาด
เออ โอ้ยหนึ่งแสน
เออแสนหนึ่งเอง
โกรธแล้วคิวโกรธโกรธมาก
เอาแสนหนึ่งเองเนี่ยก็หาเงินได้
เออพอแล้วพอแล้ว
เอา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  เอาทีละ โอ้ย เอง โหทุกคน <laughs> เดินแค่นี้ โอ้พ่อบ้าน ชอบ ชอบจริงๆเลยแถมข้าว คิดได้ยังไงเนี่ยแถมข้าวอ่ะชอบอ่ะ เอ้ย เล่นอย่างสบายใจนะเป็นไงทุกคน คอมใหม่ผมสวยปะล่ะ หล่อเกินคือแสนหนึ่งโดนแค่นี้ เครื่องต่อไปต้องสองแสนแล้วล่ะครับ เครื่องต่อไปมันต้องมีชุดน้ำอันนี้ชุดน้ำปิดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเครื่องต่อไปชุดน้ำเปิดทุกคน รอติดตามผมได้เลยทุกคนถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเป็นไงต่อเจอกัน